เปิดประวัตินะปอยตรีชฎาศรีธาดาว่าที่ผู้สมัครสสเพชรบูรณ์นะฮะชื่อตรีชฎาศรีธาดาชื่อเล่นชื่อปอยนะครับมีประวัติเป็นผู้ประกาศข่าวพิธีกรนักสื่อข่าวก่อนเข้าสู่สนามการเมืองนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากวันนี้เพื่อไทยทำอะไรเนาะของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละนะครับเราก็มาดูนะฮะแต่ผมยังไม่แน่ใจว่าจะลงเขตไหนหรืออะไรยังไงเนาะก็รอฟังข่าวอีกทีเนี่ยเคยลงสมัครเป็นผู้สมัครสสจังหวัดเพชรบูรณ์ในนามของพรรคไทยรักษาชาติเนาะเป็นชาวอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์การศึกษาอาชีพก่อนหน้าที่เกี่ยวข้องจบการศึกษาระดับปริญญาโทคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงมีประสบการณ์ด้านสื่อสารมวลชนเป็นผู้ประกาศข่าวหัวหน้าข่าวพิธีกรรายการข่าวผ่านโทรทัศน์และสื่อหลายช่องทางนะครับดำรงตำแหน่งโฆษกกระทรวงสาธารณสุขฝ่ายการเมืองตั้งแต่เมื่อธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับบทบาทนโยบายที่รับผิดชอบก็คือเป็นโฆษกของสาธารณสุขฝ่ายการเมืองได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่สื่อสารนโยบายดำเนินการแผนงานโครงการด้านสุขภาพการประกันประชาชนนะกับประชาชนนะและทำหน้าที่ชี้แจงนโยบายของสาธารณสุขแก่สาธารณชนงานที่ได้รับมอบหมายนะครับมีสี่ภารกิจได้แก่แถลงหนึ่งแถลงข่าวประจำวันเกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุขสองแถลงข่าวการประชุมภายใน ความ สำคัญของกระทรวงนะฮะชี้แจงช่วยสร้างความเข้าใจของโครงการนโยบายของกระทรวงนะครับวางแผนงานโครงการจัดกิจกรรมสื่อสารสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของกระทรวงนะฮะกระทรวงสาธารณสุขนะครับยังมีบทบาทในเรื่องของการเมืองโดยเคยเป็นผู้สมัครสสและเคยเป็นรองโฆษกของพรรคเพื่อไทยนะฮะก่อนหน้านี้นะครับนะก็เปิดประวัตินะครับว่าที่ผู้สมัครสสเพชรบูรณ์นะฮะ นะฮะก็ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยรอดูนะครับว่าอาจจะเป็นการสร้างมิติใหม่ๆนะฮะเพราะว่าเป็นสุภาพสตรีอีกหนึ่งท่านที่จะลงสมัครนะฮะชิงตำแหน่งสสในเพชรบูรณ์นะเขตไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยรอดูข่าวเพราะว่าแต่ก็ไม่ได้ไล่ดูรายละเอียดมากนะครับเนาะเพราะว่าเห็นป้ายติดผมก็เลยลองมาหาข้อมูลดูแล้วก็เอามานำเสนอให้ ทุกคนได้ดูเนาะนะครับเผื่อใครมีข้อมูลข่าวสารอะไรก็เอามาแลกเปลี่ยนกันได้คอมเมนต์กันมาคุยกันได้นะครับ